มันคุณภาพดีนะ <laughs> มันม่วงน้องหมา ดูดินิ่มมากเลยอะ
อ่ะต่อไปลองแบบอบ
วันนี้นะคะของที่เราจะมารีวิวนะคะ จะเป็นของดังจากโอกินาว่าเวลาเรา search เราจะไปโอกินาว่าเรา search ปุ๊บอะไอขนมชิ้นเนี้ยมันต้องโผล่มาก่อนเลย นี่เลย คือทาร์ตมันม่วง อันนี้คือแบบ original
อันนี้คือถ้าเกิด search ในเน็ตอะกล่องนี้คือหลา
เด่นขึ้นมาเลยอะ
เออเด่น
นี่ราคามาเท่าไหร่สำหรับกล่องเนี่ย
เออว่ะเออไม่รู้อะ <laughs> อ่ะฝากแปะราคามา
ไม่รู้ทั้งนั้น
ไม่รู้อ่ะและอันต่อมาอันเนี้ยมันไม่ใช่ original ใช่ไหมแต่มันคือมันม่วงกับมันเหลืองอะ
เออ
เดี๋ยวบัมให้ดูข้างหลังกล่องนิดนึงนะบัมชอบมาก คือคุณลุงคนเนี้ย ดูดิเขาเป็นเจ้าของใช่ปะ เขาดูน่ารักมากอะเขาทำให้ มันม่วงกล่องเนี้ยดูน่ากินขึ้นอะแบบประมาณมันคุณภาพดีนะ <laughs> อะไรวะ
มีเสียงอะ
มีใส่ไมโครเวฟใส่ตู้เย็นแล้วก็กินแบบเปล่าๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะกินทุกแบบเลยกับอีกอย่างหนึ่งไปแล้วซื้อไม่ซื้อไม่ได้อะมันม่วงน้องหมา แล้ววันนี้แบมจะชิมด้วยก่อนจะให้ลูกแบมชิมมานี่สิหนมหนูจะได้กินแล้วนะ ขนมอ่ะ ขนมอ่ะ กินไหม กินไหม ว้ายก็บอกแล้วว่าถ้าอร่อยก็คือน้องก็จะไม่มีโอกาสได้กินอีกเลยเพราะมันเป็นทางของแบมแล้วอย่าล้อเล่นถุงเป็นร้อยนะ
แพงกว่าข้าวผมอีก
เริ่มจาก original เลย แต่นั้นอู้ น่ารักมันเหลืองมันเหลืองมันส้ม อุ้ยหอมทาร์ตอ่ะโอเค คือที่ต้องใช้ถาดเพราะมันนิ่มอ่ะตอนแรกมันนึกว่ามันแข็งเป็นกรอบๆอ่ะนิ่มนิ่มนิ่มจับแล้วเละได้เลยโอเคมาดูมันม่วงกับมันเหลืองเละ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  โอเคขอหั่นแล้วกันหั่นกินหั่นกิน เพราะว่าจับขึ้นไม่ไหวดูดินิ่มมากเลยอ่ะ เอางี้ทุกคนคือด้วยความที่มันทาร์ตมันนิ่มอ่ะนิ่มแบบนิ่มพอๆกับเนื้อมันม่วงเลยนะมันเลยทำให้กลายเป็นเหมือนแบบ
ละลายในปากเลย
หมดเลยอ่ะมันไม่มี texture ความกรอบกับความครีมอ่ะผสมกันอ่ะอ่ะไม่เป็นไร การอบมันอาจจะทำให้ดีขึ้นเพราะทาร์ตมันอาจจะกรอบมากขึ้น
เนี่ยรออบอยู่
นั้นเราลองมาชิมอันนี้ก่อน เฉยๆสำหรับแบบมันเฉยๆอะหอมไหมหอมแหละแต่มันหอมอ่อนๆแล้วก็รู้สึกกินแล้วก็ไม่ได้ texture อะไรเลยอะ
อ่ะต่อไปลองแบบอบ
อืม เอ้ยมันเหมือนเข้าร้านฟาสต์ฟู้ดแล้วเราจะได้กลิ่นของร้านฟาสต์ฟู้ดอะแบบแมคโดนัลล์อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นกลิ่นคล้ายๆอย่างนั้นอะ
หยิบเอง
หยิบเองดีกว่าคือมันจะกรอบก็ไม่กรอบอะแต่มันแข็งขึ้นละกันอะ
แต่พอกรอบแล้วอร่อย
จริงเหรอ
พออบแล้วอร่อย
เดี๋ยวขอลองดิแต่หอมอะหอมขึ้น
แต่ว่าพออบแล้วอ่ะรสชาติของทาร์ตอ่ะ
โอ้ ตีใช่ไหม
มันตีกลับมา
อืม หนึ่งสองห้า อืม
อืม ใช่
ดีกว่าเยอะโทรไปบอกที่บ้านนี่เห็นซื้อมาเป็น10กล่องเลยอย่ากินสดนะ อบอร่อยว่ะมาก
คือทอเป็นทาร์ตมันกลับมาเลยอ่ะ
ใช่ เอาเป็นว่าตอนที่ยังไม่อบอ่ะกลิ่นทาร์ตอ่ะกับกลิ่นมันม่วงพอผสมกันดูไม่รู้เรื่องเลยว่ามันคืออะไรมันกินแล้วมันแบบ
รวมกันหมด
กินแย่ๆเฉยๆอ่ะแต่พอไปอบอ่ะมันมีความโดดของกลิ่นทาร์ตขึ้นมาเออมันเลยรู้ว่าอันนี้คือทาร์ตมันม่วงแต่ไม่กรอบแบบเคี้ยวดังกรอบๆอ่ะ
ใช่
อืมอร่อยกว่าเยอะบำให้พี่วิกไปอบใช่ไหมพี่วิกเขาอบไอน้ำมาก็เลยพี่วิกลองเปลี่ยนเป็นแบบอบธรรมดาเลยอะไม่อบไอน้ำใช่ไหมแล้วมันกรอบขึ้น
โอ้โหท้องปอกแป๊กเลย
เออ เอออาจจะอร่อยขึ้นแต่มีดเนี่ยไม่ล้างเลย อืม อืมกรอบ
อืม
ต้องอบเลย
ครับผม
ตัวแป้งมันหอมมากเลยนะ
อะไร
อย่าเปิดกินเลยเสียดายของไปอบซะรสชาติต่างกันมากเลยอะมาดูแบบเย็นต่อ
เฮ้ยแต่เขา recommend เขาให้อุ่นนะอุ่นหมดเลย
อืม
recommend เขาไม่ได้ให้กินเปล่าๆเลยนะ
ไม่ทันแล้วเข้าปากไปแล้ว
คือ
ไม่ทันแล้ว
เนี่ยหากคุณอุ่นและรับประทานจะสามารถเพลิดเพลินกับความอร่อยแบบ
อืม
เต็มที่ได้ของมัน
พูดก่อนเข้าปากสิ
ไม่แต่ว่าเย็นก็ได้คือข้างล่างคือเขาบอกว่าเออ
ไม่ ไม่อร่อย
ชิมละเดี๋ยวเอาไว้อุ่นเลยนะคือมันที่เป็นสีเหลืองมันจะมีความรู้สึกมันเทศมากกว่าแต่มันม่วงมันจะครีมมี่
อ๋อครีมมี่ใช่ใช่ครีมมี่หอมหอมกินสีม่วงแต่ถ้าเกิดสีเหลืองผมรู้สึกว่ามันจะหวานกว่านิดนึงด้วย
มันจะหอม อ่าใช่หวานครับมีความเป็นมันอ่ะเหมือนเรากินมันอ่ะ
อืม เฮ้จบ
อ่าไม่ตัวเองไม่อะไรเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ เอาไปอบซะอร่อยกว่าแบบเยอะมากอ่ะคือเอาเป็นว่ากลิ่นทาร์ตมันไม่ออกถ้ากินเปล่าๆกลิ่นทาร์ตไม่ออกเลยแต่ถ้าสมมุติว่ากินแบบไปอบอ่ะกลิ่นทาร์ตมันจะหอมมากอ่ะ
อ่าอันนี้อบไหม
ไม่อบแต่ดูดิเห็นปะเขาก็ present อันนี้เหมือนกันอย่าบอกนะเป็นรสเนี้ยหลอกตาบัมไม่ได้นะเพราะบัมจะชิม
มันม่วงนะ
เออถ้าไม่เหมือนนะบัมจะฟ้องด้วยบัมกินมาแล้วนะมาบอกว่าเหมือนอันนี้ไม่ได้นะถ้าเฮ้ยแต่ถ้ามันเหมือนอะ
สุดยอด
ที่สุดอะของความใส่ใจอะ เฮ้ย เฮ้ยมันม่วงเลยกลิ่นชัดกว่าอันนี้อีก แต่มันเป็นเม็ดอาหารหมาเลยนะ <laughs> มันเป็นเม็ดอาหารหมาเลยนะ
กรอบด้วย
คิดว่าเป็นมันม่วงจริงปะจริงเหรอม่อนมานี่มา ถึงเวลาโปรโมทอาหารแล้วลูกจะกินไหมเนี่ยหึกินขนมไหมเนี่ยหึ นี่ หันหน้าให้กล้องสิ
ออน
Nope. <laughs> อ่ะนี่นี่นี่ นี่อันนั้นคือกล้อง นั่งลง ไหนดูสิมันหอมไหมรอก่อนไม่เอารอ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  รอลูกรอรอรออ่ะกินได้กินได้
น่าร้อน
โอ้ยไหนไหนดูสิดูหน้าสิเป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
โอ
แทบ้ไม่ต้องดมเลย
ย สวัสดีค่ะโอเคกินได้ โอ
แต่ว่าอร่อยแต่ว่าอร่อย
้ยอร่อยอร่อย ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งให้แซลมอนด้วย แซลมอนจะได้มีอาหารเม็ดกินต่อๆไปโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ กินอีกไหมกินอีกไหม